ครับพี่นุ้ย ได้ครับพี่ ได้พี่เดี๋ยวผมรีบทำงานให้พี่นุ้ยเลยครับพี่ครับ ครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
คุยกับใครวะนิกกี้
ไอ้นุ้ยดิ ไอ้จมูกบานนะ ทำมาโทรสั่งงานกูเจอนะกูจะถีบหน้าให้จำไว้นุ้ยมึงไม่ใช่เพื่อนพ่อกู
ไอ้นิกกี้
ครับพี่นุ้ยครับสวัสดีครับพี่ ลมอะไรพัดมาครับเนี่ย
ลมอะไรกูก็ต้องมาดูงานดิที่สั่งมึงไว้อะ
ครับ
เสร็จยัง
ก็กำลังจะเร่งทำให้พี่เลยครับ
มึงสั่งใครต่อกูสั่งให้มึงทำแล้วมึงไปสั่งใคร
ผมไม่ได้สั่งใครเลยครับเพราะว่าผม
มึงไปสั่งใคร
อะไรครับพี่นุ้ยครับ
เดี๋ยวโบกเลยเดี๋ยว
ผมมาบอกเพื่อนๆครับว่าให้ทำงานพี่เลย
งานไม่ขยับนะมึงเนี่ยพูดทั้งวันนะ
ไม่ใช่ครับผม
กูได้ข่าวมาเนี่ย
พี่นุ้ยครับผมบอกพี่ก่อนนะครับว่าไม่มีใครช่วยพี่ทำงานเลยครับมีผมทำคนเดียวครับ
เอา
ไอ้เบิร์ดไอ้บอลไอ้แจ๊ดไอ้ตั๊กเนี่ยไม่เอาเลยแล้วก็มันด่าพี่ลับหลังด้วย
มึงดูด้วยนะใครนินทากูนะมึงเก็บข้อมูลมาให้หมดแล้วมารายงานกู
ได้เลยครับพี่นุ้ย
เดี๋ยวกูไปคุยกับลูกค้าก่อนเข้าใจปะ
ได้เลยครับได้เลยครับ เก่งจังละมือไอ้นุ้ย
ให้กูไปก่อนให้กูไปก่อน ยังไม่สุดเลยนินทาแล้ว
เขามาก็ไม่เห็นมึงทำอะไร
หนักมากนะ
นี่กูก็เห็นมึงครับพี่นุ้ยครับพี่นุ้ยไหนมึงบอกจะตบโชว์กูไง
เหมือนมึงกลัวอะไรอะ
ไม่กลัว ทั้งไอ้ตั๊กทั้งไอ้นุ้ยนะเดี๋ยวกูจัดให้ทั้งคู่
เฮ้ยจริงดิ
จัดให้ทั้งคู่คืออย่าเรียกว่าตบทีเดียวนะจะแบบอย่างนี้เลย ป๊อก
สองข้างเลยเหรอ
สองข้างมือซ้ายไอ้ตั๊ก
จมูกดีดไหม
จมูกนะจมูกไอ้จมูกใหญ่ๆไอ้ถ้ำขุนตาลอ่ะ กูจะดีดให้แฟบให้
จริงดิ
แล้วกูจะพามันไปเล่นนี่ด้วย
เล่นอะไรวะ
ไปเล่นหนังสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสารส้มมึงต้องรู้จักไอ้นุ้ย
สารส้มสารส้ม Monster Kill! สารส้มไอ้ สารส้ม ยังไงสารส้มอะไรสารส้มอะไรสารส้มอะไรมึง สารส้มอะไร ไม่มีใครพูดถึงกูเลยมึงคนเดียวไอ้ มึงบอกกันเลยออกอากาศไปเลยบอกพี่นุ้ยไม่เหม็น
เอาความจริงนะทำงานมาในวงการ10 ปีนะ ไม่เคยเจอใครเต่าเหม็นเท่าพี่เลยนะ
อยู่ไม่ได้ นี่มึงยังกล้ายืนอยู่อีกนะ
เดี๋ยว ไอ้เนี่ยไอ้เมย์ดีกว่าเมย์มานี่ เมย์มานี่คือตอนนี้คนดูทั้งประเทศเนี่ยคือนี่เคลียร์ให้พี่นุ้ยนะเราเคลียร์ให้พี่นุ้ยนะเดี๋ยวพี่ชายจะเสีย
ใช่
เมย์มานี่
เอางี้พี่ว่าไม่ต้องเคลียร์ยิ่งเคลียร์ยิ่งเสีย ไอ้เมย์ไม่ต้อง
พี่ให้เมย์โดยให้เมย์รู้เดี๋ยวพวกเราหาว่าจะอำเล่นกันบ่อย เมย์ เอาจมูกฝังไปเลย
ปื๊ด มาข้างนี้มาข้างนี้
ทำไมข้างนี้เหม็นเนาะทำไมข้างนี้เหม็นเนาะ